ด้วยความเคารพผมตอบไม่ได้แต่ผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าจะต่อสู้จนกว่าจะชนะถ้าอยู่ไม่ถึงวันแห่งชัยชนะก็จะฝากจิตวิญญาณนี้พ่วงไปกับกระบวนการต่อสู้นี้จนกว่าชนะชนะเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ไม่แพ้แน่นอนผมยืนยัน นี่คือกฎเกณฑ์การต่อสู้ ของสังคมประชาธิปไตยทั้งโลก ว่าเมื่อประชาชนลุกขึ้นมาสู้ขนาดนี้แล้วไม่มีวันแพ้ พี่น้องที่เคารพครับ คนเขากล่าวหา ว่าที่สู้กันในมึงอย่าอ้างประชาธิปไตยให้มากเลย มึงอย่ามาพูดให้เท่แหมถูกกดขี่แม้เกียรติยศศักดิ์ศรี ที่แท้มึงก็รับใช้ทักษิณทั้งนั้น เสื้อแดงทั้งประเทศ สู้เพราะเป็นทาสทักษิณ เพราะทักษิณจ้างมา สู้เพราะว่าหลง ในตัวทักษิณชินวัตรจนโงหัวไม่ขึ้นรักทักษิณมากกว่ารักแผ่นดิน นี่คือคำกล่าวหาอัปยศ นี่คือคำกล่าวหาที่ไม่ให้เกียรติประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน คนที่เขารักเขาห่วงทักษิณเนี่ยเพราะทักษิณทำงานให้เขา ถ้าทักษิณมาเป็นนายก6 ปีแล้วเดินปาฐกถาบ้าอยู่แบบไอ้นายกคนนี้ถูกปฏิวัติแล้วใครจะช่วยใครจะดูใครจะแล แต่ทักษิณชินวัตรอยู่ในตำแหน่ง6 ปีเนี่ย ได้ทำงานมากที่สุด เป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดในบรรดานายกรัฐมนตรีทุกคนที่คนไทยเคยมี แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เขาเข้าไปอยู่ในหัวใจประชาชนได้ยังไง ถามว่ารักทักษิณเพราะอะไรท่านมีเหตุผลที่อธิบายได้ถูกไหมครับ รักทักษิณเพราะทักษิณมี30 บาทรักทักษิณเพราะทักษิณมีกองทุนหมู่บ้านรักทักษิณเพราะทักษิณปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาดรักทักษิณเพราะมี SME เพราะมี SML เพราะมีโครงการสารพัดสารพันรักอภิสิทธิ์เพราะอะไรคิดครึ่งวันตอบได้อย่างเดียวรักเพราะว่ามันหล่อ แล้วอย่างเงี้ย ถ้าคุณบอกว่าพวกผมสู้เพื่อประชาธิปไตยในขณะเดียวกันก็จูงมือนายกทักษิณสู้ไปด้วยกันด้วยเป็นเรื่องที่ผิดพวกผมไม่ควรรักทักษิณ คุณบอกมาสิพวกผมควรรักนายกคนไหน คุณพูดมาสิ ผมบอกว่าผมรักทักษิณเพราะทักษิณมีผลงานมากมายทำให้คนยากคนจนลืมตาอ้าปากได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยมันเท่าเทียมและใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในระยะเวลา 5-6 ปี ผมบอกว่าผมรักนายกคนนี้ หรือไม่งั้นคุณจะให้ผมรักนายกคนไหน นายกเปรมหรือยังไง นายกเปรมเป็นนายก8 ปีทำอะไรให้คนไทยจำได้บ้าง ไม่มี อย่างเดียวที่นายกเปรมทำให้คนไทยจำได้และคลึกโครมที่สุด คือไปรามคำแหงและโดนต่อยหน้าออกทีวี พอนายกเปรมโดนต่อยหน้าวันนั้นปั๊บเนี่ยคนไทยทั้งประเทศได้รู้ซึ้งถึงคำว่าอย่าประมาทครับ เพราะประมาทอาจจะถูกต่อยได้แม้แต่นายกรัฐมนตรี หรือไม่งั้น คุณจะให้ประชาชนหวงแหนนายกคนไหนครับนายกชวนเลยครับ นายกชวนนี่มีเหตุผลเดียวนะครับที่คนเขาเลือกมา และเป็นเหตุผลที่พิสดารที่สุดในการตัดสินใจเลือกนายกรัฐมนตรีคือเลือกเพราะอะไรครับเพราะแกจน แกจน ถามว่าทำไมจนแล้วเลือกจน ทำไมถึงจนไม่โกงไม่โกง ก็เลยจน จนอะไรนักหนา เป็นผู้แทนมา40 ปีเป็นนายกรัฐมนตรีมา2 หนกาแฟสักแก้วหนึ่งไม่เคยเลี้ยงใครป่านนี้ยังอยู่บ้านเพื่อนนี่มันจนอะไรนักหนา นี่จริงๆนะถ้าเขาปลดอภิสิทธิ์ออก แล้วเอาคุณชวนมาเป็นนายกเนี่ยผมจะยื่นปปช.สอบข้อหายากจนผิดปกติครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อาทิตย์เดียวหน่อยในออกทีวี เราจะมีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เราจะมีโครงการไทยเข้มแข็ง จะทำให้คนไทยหายจน จะแก้ปัญหาความยากจนให้คนไทยผมสวนไปหน้าทีวีเลยผมบอกอย่ามาพูด ไม่ต้องมาแก้ปัญหาให้คนไทยหายจนหรอกแค่หันกลับไปในพรรคประชาธิปัตย์และทำให้นายชวนหายจนก่อนแล้วค่อยมาพูดกันเรื่องคนไทย อายุ70 กว่าแล้วยังจนไม่แบ่งใครอยู่ เป็นไปได้ยังไง เอาก็ต้องพูดความจริงอะ ทักษิณนี่รวยเป็นพันพันล้านหมื่นหมื่นล้านมาก่อนเป็นนายกท่านรู้กันทั่วใช่ไหมครับ แต่นี่เป็นนายกมา2 สมัยเป็นผู้แทนมา40 ปีกาแฟไม่เลี้ยงใครยังอยู่บ้านเพื่อนนี่มันหมายความว่ายังไง คนยากจนนี่ต้องช่วยฮะแต่คนอยากจนนี่ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับว่าทรัพย์สินไปซ่อนไว้ยังไง แล้วจะให้รักใครอีกครับ ให้รักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่แหละครับ ผมไม่อยากให้มีการยึดอำนาจเกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับและผมบอกเลยนะใครก็ตามยึดอำนาจต้องสู้กับเราอีกครับเราไม่เอาอะ แต่ปัญหาที่ผมต้องคิดต่อก็คือนอกจากสู้กับคณะยึดอำนาจและผมยังหลับตาคิดอยู่ว่าถ้าอภิสิทธิ์ถูกปฏิวัติไปจริงๆท่านคิดว่าจะมีมวลชนที่ไหนลุกขึ้นมาสู้แล้วอยากให้อภิสิทธิ์กลับมาไหม สมมุติว่าอภิสิทธิ์ไปเมืองนอกเที่ยวนี้แล้วไม่ได้กลับนะสมมุตินะสมมุติว่าเขาปฏิวัติและอภิสิทธิ์ไม่ได้กลับท่านคิดว่าจะมวลชนที่ไหนครับ เผด็จการออกไป อภิสิทธิ์กลับมามีไหมครับ ถ้ามีออกมาสู้อย่างดีมันก็จะบอกว่าเผด็จการออกไปอภิสิทธิ์ก็ไม่ต้องมา อยู่นั่นน่ะ เพราะอะไร เพราะอยู่8 เดือนไม่เห็นทำอะไร คุณทำอะไรบ้างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เรื่องที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไม่ได้ทำแล้วครับไปทำที่สำเร็จในเรื่องเด็กๆทั้งนั้นนะครับหาพ่อให้เคโง่ ตั้งชื่อหมีแพนด้า หาตั๋วเครื่องบินให้เด็กชายหม่องทองดีไปแข่งเครื่องเครื่องบินอยู่ที่ญี่ปุ่น ทำอยู่อย่างนั้น ข้าวราคาตกก็แก้ไม่ได้ ยางพาราราคาตกก็แก้ไม่ได้ท่องเที่ยวซบเซาบาดเจ็บกันทั้งประเทศก็แก้ไม่ได้3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ แหมตอนทักษิณเป็นนายกวิจารณ์จังวิจารณ์จัง คุณทักษิณเป็นนายกคุณทักษิณใช้ความรุนแรง สถานการณ์มันเลยบานปลายเขาก็เลยยิงเขาก็เลยฆ่ากันมา เพราะคนเขาไม่รับรัฐบาลนี้คนเขาไม่ยอมรับนายกคนนี้ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลเราจะตั้งหน่วยงานนั้นเราจะตั้งหน่วยงานนี้เราจะมีรัฐมนตรีประจำ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราจะแก้ปัญหา ป่านนี้ยังตายกันไม่เสร็จเลยครับ วานซืนทหารพรานอยู่ในฐานถูกบุกยิง5 ศพ เมื่อหัวค่ำถูกยิงอีก2ครับเจ้าหน้าที่ ชาวบ้านชาวเมืองบาดเจ็บล้มตาย ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับรัฐบาลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้รัฐบาลชุดนี้จะหนักกว่าด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับเพราะพรรคประชาธิปัตย์มีผู้แทนอยู่ในภาคใต้มากมายเต็มไปด้วยสสภาคใต้ พอมาเป็นรัฐบาลแทนที่จะช่วยกันแก้ปัญหาไม่มีครับ ข่าวว่าผู้แทนประชาธิปัตย์ระดมลงไปแก้ปัญหา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่มี ก็ยังเกิดเหตุอยู่อย่างนั้น และอภิสิทธิ์ลอยหน้าลอยตาปาฐกถาอยู่ได้ลงใต้ก็ไม่เคยลงไปนอนสักคืนหนึ่งมันหมายความว่ายังไงความจริงใจอยู่ที่ไหน นครพนมนี่มีประเพณีไหลเรือไฟอีกไม่กี่วันก็มาถึงนะครับ มีไหลเรือไฟยโสธรมีเซิงบั้งไฟไปสุโขทัยมีเผาโรงเรียนระเบิดรถไฟเดี๋ยวนี้ไปใต้ก็ยังมีฮะเฮ้ยสุโขทัยเผาเทียนเล่นไฟไปปากใต้นี่มีเผาโรงเรียนระเบิดรถไฟ ก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ แล้วไงล่ะครับคุณอภิสิทธิ์ ยังไงล่ะฮะปัญหาพวกนี้ แหมตอนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนี่สารพัดสารพัดประชาธิปัตย์นี่ถนัดด่านะครับ ถ้าให้ด่าและหาตัวสู้ยาก ตัวที่จะสู้พอมีอยู่มั่งเหมือนกันแหละครับ ประเภทเก่งการุณอะไรกันนะครับ พูดด้วยเท้าครับ ไม่งั้นด่าไม่เลิก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จะทำงานตั้งโฆษกมา2 คันรถตู้ครับ โฆษกทั้งนั้นครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวนะครับที่มีโฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคครับ ไปตั้งเทพไทยเสนพงษ์มา แทนที่บรรยากาศการเมืองมันจะสมานฉันท์ไอ้หมอนั่นก็นั่งแถลงข่าวและปากเสียรายวัน เขาบอกว่าวันเกิดทักษิณจัดเพลทั้งแผ่นดินมันบอกบังสุกุลทั้งแผ่นดิน เขาบอกว่าวันเกิดทักษิณทักษิณจะมี big surprise มันบอกว่า big surprise ก็คืออะไรครับคือต้องฆ่าตัวตาย นี่พูด และไอ้คนพันอย่างเงี้ยมาเป็นโฆษกประจำตัวนายกโฆษกประจำตัวหมายความว่าต้องพูดแทนเจ้าตัวนะ และให้เทพไทยมาพูดอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าเจ้าตัวคิดอย่างนี้อยากพูดอย่างนี้แต่เป็นนายกรัฐมนตรีเลยอายพูดไม่ได้เลยให้หมอนี่มาพูดแทนใช่ไหม แล้วคนอย่างเทพไทยเสนพงษ์เนี่ย ผมไม่อยากจะพูดถึงแล้วครับเปลืองเวลาผม แต่พี่น้องบอกว่า หลังเวทีบอกผมว่าเอาหน่อยเอาหน่อยมันไส้มันเหลือเกินและผมนี่เป็นคนว่าง่ายครับยุขึ้นครับยุขึ้น ไอ้หมอนี่ คนบ้านเดียวกับผมนี่แหละครับนครศรีธรรมราช